ไม่นะตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยขาดแคลนเครื่องมือแพทย์กันทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องสร้างโรงพยาบาลนะครับที่ยิ่งใหญ่และผู้คนเนี่ยต้องการการรักษาอย่างมากเลย ตอนนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันนะเราต้องเป็นฮีโร่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะครูบาดี ขึ้นวีลแชร์ด้วยเหรอเนี่ยคุณยายดูสิคุณยายไม่เห็นต้องขึ้นเลย <laughs> โอเคครับตอนนี้เราอยู่ใน map ในการแบบว่าสร้างโรงพยาบาลกันนะครับในเกม Roblox นั่นเองซึ่งเพื่อนๆก็ช่วยกันกดไลค์ก็ได้นะอ่าโอเคเริ่มจากเข้ามาตรงนี้ก่อนเลยจึงมาเราต้องหาเงินก่อนนะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนแบบว่าเหมือนแร่เลยนะที่ต้องหาเงินตรงนี้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ซื้อเหรออ่าเราไม่ซื้อนะครับนี่ครับมันจะมาเรื่อยๆนะทุกคนแล้วถ้ากด E อ่ะ ปุ๊บยี่สิบหรอกด E อีกอ๋อเรากด E ปั๊มนี่ดึง จึง จึงแล้วถ้าไม่กดอ่ะกดไม่กดจะมาไหมปุ๊บ ไม่มานะครับอ๋อมาแต่ถ้ากดเร็วกว่าดูดูนะจึง จึงกดค้างนี่เป็นไงปั๊มเงินแล้วก็มารับเงินเดี๋ยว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  เราจะถือดาบทำไมเนี่ยฮะนี่แหละมาสิมาสิมาสินั่งวีลแชร์นั่งวีลแชร์ปึ๊บนี่ครับนี่เราก็เก็บเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ไปหาเงินใหม่ อ่าหรือว่าจะ drop อันนี้ก็ได้นะห้าสิบเอ้ยห้าสิบได้เหรอปึ๊บอ่าเรียบร้อยก็จะขึ้นมาอีกเสาหนึ่งนะครับอันนี้สีทองเสีย Robux อันนี้สามร้อยเดี๋ยวเราปั๊มก่อนจึ๊บปึ๊บ อ่ะเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าจึ๊บขอสามร้อย ได้ยังได้แล้วอ่ะปึ๋ง แล้วก็มาเหยียบตรงนี้นี่เพิ่มขึ้นนะครับต่อไปห้าร้อยแล้วก็สร้างขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก่อนจึงวาง accessory นะครับเอ้ยนี่อะไรอ่ะ ที่ปิดแผลนะครับพลาสเตอร์ นี่ไงทุกคน เดี๋ยวเรากด E ได้ไหม อ่ะกด E จึง ว่าขยิงขยิงขยิงโอ้โห มีคนยิงระยะไกลเอ้ย ตายเลย อ่ะเดี๋ยวเราต้องสร้างกำแพงก่อนนี่การผู้บุกรุกมานะครับอ่าสร้างประตูตรงนี้วอวุบนี่เรียบร้อยเท่านี้ก็เข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ เอาถ้าเกิดไม่มีหลังคาจะเข้ามาได้ไหมเดี๋ยวนะจึ๊บ ไม่ได้มั้งขอกระโดดหน่อยฟึบ จึ๊บจึ๊บไม่ได้พวกเรานี่เอาเอา ได้เฉยเดี๋ยว อ๋อต้องสร้างหลังคานะครับไม่งั้นบุกโรงพยาบาลได้อันนี้คนไข้เหรอเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้ไหม เจิบ อ่าเปลี่ยนเป็นคนไข้ได้ทุกคนโอ้ผมต้องการมาตรวจอ่ะที่โรงพยาบาลแห่งนี้ว่างไหมเอ่ยเออที่นี่ยังไม่ว่างนะครับยังสร้างไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเราต้องสร้างเตียงผู้ป่วยก่อนนะตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยไม่สามารถนอนได้เลยโรงพยาบาลแห่งนี้ยังไม่มีเตียงอ่ะปึ๊บปึ๊บวางเตียงก่อนนะครับวางโต๊ะตรงนี้จึบ ตีเป็นห้องเลยนะครับฟึบเรียบร้อยมีที่จดบันทึกนะครับแล้วก็ห้องออกซิเจนอ่ะวางตรงนี้ประตูด้วยง่าว่ามีคนเข้ามาด้วยนะครับสวัสดีนายอ่ะจะมาพักที่ไหนกันหรอนี่ไม่ใช่โรงแรมนะนี่ที่รักษาตัวนะปึ๊บไปสร้างเตียงต่อนะครับอ่าอันนี้มีคนไข้ด้วยนี่นายไม่ต้องร้องนะเออ ไปปึ๊บอ่ะวางต่อจึ๊บจึ๊บนี่อึ๊บ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนี่ครับสามห้องแล้วจึ๊บต้องมีประตูด้วยวางประตูตรงนี้บาย
Oh my God.
มีแสงสว่างอ๋ออันนี้ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับวางบันไดฟึบบันไดขึ้นไปด่านฟ้าประตูจึ๊บโอ้โหเพลินมากๆเลยทุกคนอันนี้อันนี้น่าจะห้องน้ำนะนี่ แต่ว่าเงินไม่พอเก็บเงินก่อนจึ๊บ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 นี่ห้องน้ำสองห้องนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวนะล้างมือก่อน จึ๊บ ปุ๊บล้างมือนี่พวกเราอย่าลืมล้างมือกันด้วยนะ เราสามารถออโต้ได้นะโดยไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้อ่ะอันเนี้ยเออฟรีด้วยนะแต่ว่าต้องไปเข้ากลุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยอ๋อนี่ไงทุกคนมีชั้นแรกชั้นสองแล้วก็ชั้นด่านฟ้านะครับมาตรงนี้อันนี้คือที่กินอาหารนะครับของผู้ป่วยวางเก้าอี้ตรงนี้ก่อน จึ๊บอ่าได้แล้วนะครับน้ำฟึบขอดื่มหน่อยฮ่าค่อยยังชั่วกินอะไรเนี่ยแล้วไม่ถอดแมสด้วยนะ <laughs> มาขึ้นมาชั้นสองแล้วปึ๊บอ่าวางให้ทั่วเลยตรงนี้จึ๊บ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  จึ๊บตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ไว้ติดต่อนะครับ ปึ๊บ อ่ารอก่อนนะครับเข้าคิวก่อนนะครับหมอตรวจคนไข้อีกคนนึงอยู่นะเอ้านายโอ้นายที่กินมุมมามากๆเลยอ่ะอย่าลืมเช็ดปากด้วยนะจึ๊บอ่าตรงนี้ หน้าต่างนะครับอ่าวางหน้าต่างก่อนเก้าอี้ ชึบชึบอ่ะนี่ดื่มน้ำได้ปะอ่ะได้น้ำแล้ว ดื่มจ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 มเพิ่ม power เหรอเพิ่ม speed นะครับสิบวิถ้าเราดื่มน้ำ จึ๊บอันนี้วางก่อนปึ๊บนี่ครับข้างบนก็ผลิตเงินได้ตรงนี้อ่า อ่ะวางตรงนี้ก่อน wheelchair อ่า wheelchair ของครูบอดี้นี่นาชั้นบน ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องเอ็กซเรย์นะนี่ตรงนี้ปึ๊บปิดไว้ปิดทึบแล้วครับห้องเอ็กซเรย์จึ๊บจึ๊บนี่ ตรงนี้เตียงจึ๊บอ่านี่ไงสแกนนะครับตรงนี้ โอ้ตังหมดโอ้หมดเร็วมากทุกคน ดูเหมือนว่าห้องนี้จะแพงมากเลยนะ เก้าพันห้าร้อย เนี่ยไปยืมตังค์คุณยายแกรนนี่ดีไหมเนี่ยเออ โอ้โหดูโรงพยาบาลของคุณยายสิใหญ่มากๆเลยอะครูบอดี เออคุณยายคือตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลของเราเนี่ยสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะจะขออาศัยอยู่หน่อย <laughs> ขออาศัยเลยแล้วคือตอนนี้เราป่วยกันอยู่อ่ะดูสิเนี่ยนั่งวีลแชร์กันอยู่โอ้ ไงคุณยายโจมตีใส่ฉันล่ะไม่สงสารฉันเลยอ่ะ ไงคุณยายทำไมทำอย่างนี้เนี่ยหรือว่าคุณยาย อยากจะโดนหั่นเป็นชิ้นๆฮะโอ้โอ้คุณยายก็มีเก็บก็ได้ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวโรงพยาบาลของคุณยายนะซึ่งชั้นแรกเนี่ยเรามีเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็มีแล้วโอ้โห
Oh my God.
รู้สึกว่าคุณยายจะเยอะกว่าเรานะเนี่ยคุณยายทำอะไรเนี่ยฮะโอ้คุณยายใส่แมสนะครับป้องกันนะครับ ว้า นี่ครูบอดี้ไม่ใส่แมสเลยอ่ะนี่เห็นไหมเขาใส่กันหมดเลยนี่โอ้โหมีปืนด้วย <laughs> จะโหดไปไหนเนี่ยคุณยายนี่โรงพยาบาลจะมีปืนได้ยังไงเนี่ยฮะคุณยายพาไปชั้นสองหน่อยสิขึ้นมาข้างบนนะครับเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้จึง อ่ะตรงนี้ยังไม่มีนะครับสองห้องนี้นี่คุณยายจะถือปืนทำไมเรา ห้องเอ็กซเรย์ว้าวสวยงามมากดูโอ้โหนี่ด็อกเตอร์ใช่ไหมเนี่ยฮะอ๋อฉันเองอ่ะฮะฉันดูแลห้องนี้ไปไปห้องต่อไปกันดีกว่า จึ๊บ ว้าวห้องนี้ก็ดีเหมือนกันนะนี่นอนได้ด้วยอ่ะเปิดน้ำได้ไหม เปิดไว้ดูเปิดเปิดแล้วล้นนะครับอ่ะไปต่อ ตรงนี้เราก็มีแล้วดื่มน้ำได้ แกรนนี่บอกกินน้ำจังเลยขอพักดื่มหน่อยโอ้โหเพิ่ม power นะครับให้กับตัวเองปะไปกันต่อนะครับขึ้นชั้นสามกันมาแกรนนี่เอ้ยเดี๋ยวห้องนี้อะไรอ่ะ อ๋อห้องนี้เรามีแล้วตรงนี้วีลแชร์แล้วก็เอาจากตรงนี้นะครับมีกระเป๋าต่างๆมีปืนโอ้แกรนนี่มีปืนเยอะมากดู ดูการโชว์ยิงของแกรนนี่ นี่ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวได้อะนี่ชั้นสามของแกรนนี่ ดูนี่มันห้องอะไรอ่ะกินข้าวเหรอว้าว มีเบอร์เกอร์ด้วยนี่ กินกับแกรนนี่ได้นะครับตรงนี้ นี่กินเบอร์เกอร์กันพวกเรา งำงำงำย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 ำ งำงำงำโหกินกันใหญ่เลยโอ้เพิ่มเลือดได้นะครับตรงนี้ มีอะไรอีกเนี่ยมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ โอเคตรงนี้เวฟเหรอเวฟได้จึ๊บ เอ่อก็ไม่มีอะไรแล้วนะฝั่งนี้อะไรอ่ะ เก็บเสบียง ตรงนี้มีคนนั่งอยู่ อ๋อ นี่จ่ายยาตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ ตรงนี้ห้องอะไรเอ่ย อ๋อ แกนี่เข้าได้คนเดียวเหรอ สแกนมือแกนี่นะครับ
Oh my god!
อ๋อ ห้องแบบว่าตรวจสอบนิรภัย แล้วทำไมโจรมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ทุกคนโจรอยู่ตรงนี้ ทำไมนะ พวกเราจับเร็ว โอ้โห ดูครูบอดี้บอกไม่ยอมนะครับ ยิงซะ งามา ห้องต่อไป อ้าวเดี๋ยว เปิดไม่ได้ จึ๊บ สแกน โอเค แกนี่ อย่าพ่นพิษตรงนี้สิ ห้องนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคืออะไรไม้เท้าเหรอ ดู โอ้โหดูแกนี่ดิ แกนี่ ฉันต้องถือไม้เท้านะ เพราะฉันแก่แล้วอ่ะอ๋อแล้วอะไรเนี่ย มีบาซูก้า มี เอ เค นะครับ โอ้เต็มไปหมดเลย ดู โอ้นี่มันอะไรเนี่ย ชั้นด่านฟ้านะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะเราไม่เคยมาเลยอ่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลของเรายังสร้างไม่เสร็จเลย เดี๋ยวนะ มีคุณหมอบินได้ด้วย นี่คุณหมอคือซุปเปอร์ฮีโร่นี่นา ดูสิ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยอ่ะ เป็นซุปเปอร์แมนเหรอเนี่ย ปลอมตัวมา ตรงนี้มีฮอด้วยนะครับ นี่คุณยายขับฮอมา คุณยายจะไปฟันเขาทำไมเล่า เออ คุณยายบอก เงี้ย เดี๋ยวดูนะ ฉันมีฮอส่วนตัว โอ้โห คุณยายอยากขับบ้างจังดูสิ นั่งได้ปะจึ๊บนี่ไปกับคุณยายนะครับ โอ้โหครูบาดิก็มา อะไรเนี่ย นั่งวีลแชร์บนนี้ไม่ได้นะ เออระวังตกนะพวกเรา เกาะไว้แน่นๆ เงี้ยฉันจะไปแล้วนะ โอเค ทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย คุณยายบอก โอ้โห อะไรเนี่ย คุณยาย โอ้ยังอยู่ ทรงตัวยังอยู่ ว้าจะตกแล้ว